มข่าวคราว บ่ทันได้เสมอเธออดออมเก็บเงินแต่งเจ้า สู้ทนเหตุงานคำเศร้าถ้าอายจะคราว ยก คิดฮอดเด้อ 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 คิดฮอดสบัดยาง อ้าวเช็คซาวด์มวนๆหน่อยพี่น้องฟังครับ
ทดสอบระบบเสียงครับ
เนี่ยได้แล้วได้แล้ว ใจก็อยู่กับเจ้า ขอใจเด้อสาว ไอ้ทำงานเก็บเงินอยู่บนถนนเมืองใหญ่ ไอ้ขอสัญญาไว้หัวใจของไอ้มอบให้แต่เจ้า ไอ้โทรมา ใจบอกว่าคิดฮอดไอ้เลยแลกเหรียญมายอดโทรมาถามข่าวคราว บ่ทันได้เสื้อมาเธอ อดออมเก็บงานแต่งเจ้า สู้ทนเหตุการณ์คำเศร้า อายจะคราวเด้อเอวบาเย้ งานจะเบิดแล้วเมื่อนาสิโทรมาไหม ก่อนจะวางสายฟังคำสุดท้ายเด้อน้องนาง ว่าอายคิดฮอดคิดฮอดสุบาทยาง
โอ้ขนลุกครับพี่น้องขนลุก
อาจตู้โทรศัพท์ริมทางไปหอดน้องนางที่บางนา อยู่ไกลปานใด ใจยังคือเก่าสู้ทนเหตุการณ์คำเศร้าคิดฮอดแต่เจ้า แก้วตา ถ้าอายในเด้ออย่าให้ผู้ใดเกี่ยวพา หัวใจน้องลาอายขอนั่ง ดอกเด้อคิดฮอดเด้อ คิดฮอดเด้อ คิดฮอดเด้อ เย้ เสียงแหบครับบ่เนาะทางหลังฟังกันพี่น้อง ไปแล้วไปแล้ว เงินจะเบิดแล้วเมื่อนาสิโทรมาไหม ก่อนจะวางสายฟังคำสุดท้ายเด้อน้องนาง ว่าอายคิดฮอดคิดฮอดสุบาทยา ผ่านตู้โทรศัพท์ริมทาง ไปฮอดน้องนางที่บ้านนา อยู่ไกลปานใด ใจเพียงที่คือเก่า สู้ทนเหตุงานกับเศร้า คิดฮอดแต่เจ้าแก้วตา อายแน่เด้อ อย่าให้ผู้ใดเกี่ยวพา หัวใจน้องลา อายขอนั่งจองเด้อ คิดฮอดเด้อ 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 ป๊าด เครื่องเสียงนะ สุดยอดมากครับ มอนิเตอร์ อาจารย์ดนตรีก็สุดยอดมาก มื้อนี้สอดแจ้งจ่างป่างไปนำกันนะพี่น้องเด้อ ถือว่าเป็นการซ้อมใหญ่ <laughs> ถือว่าเป็นการซ้อมใหญ่เนาะ จักหน่อยนะพี่น้อง พร้อมแล้วแหละ พอพี่รุ่นเอ้ย เห็นใจในเด้อ <laughs> บ่ตกดอกนะครับ มาลิ้นๆ เอาๆ ขอบคุณบ้านฮักลูกชายมานะนำพุ้นนะ โอ้ย บักใหญ่ทั้งบ้านฮักศิวดลก็เต็มที่ บ้านฮักไผมาอีกเนาะนี่เนาะ ขอบคุณบ้านฮักพี่ฮอดดี้ด้วยนะครับ วันเบิดหลานน้องฮักแพงมานี่ป้อมแปม
สุดยอดนะครับเวที
พระเอกไม่พระเอกนัด โอ้ เต็ม เต็มสนามเลยพี่น้องมาเด้อ บ่มีหม่องนั่งแล้วเด้บัดนี้ หลายคัก <laughs> ขอบคุณของฝากของต้อน ขอบคุณแนวอยู่แนวกินนำกันแล้วกันครับ นี่ล่ะสมพ่อหมอลำบ่จอยเป็น <laughs> แนวกินหลายคัก เอามาฝาก ฝากไปนำแน่ฤดูกาลนี้นะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ปีที่ 2 ฝากผลงานการแสดงนำเด้อพี่น้องเด้อ ปีนี้ราคาจ้างเริ่มต้นที่ 290,000 บาทนะครับ เอาตามกันลูก แดนเซอร์ใครยังไม่เข้าหลังเวที
กำลังซ้อมครับผม
สิแจกเงิน สิแจกเงิน ผู้ใดบ่มาบ่ได้เด้อนี่ 3 นาทีต้องครบทุกคน
พร้อมครับ
ขออนุญาตลงไปเตรียมของข้างล่างก่อนนะครับเด้อ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ครับ
กำลังทดสอบระบบนะครับ นี่ครับเป็นเวลาประมาณทุ่มครับ เข้ากลุ่มปิดตอนนี้ก็ยังทันครับพี่น้อง มื้อนี้เลยเด้อครับนี่เปิดฤดูกาลสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ พ้อกันครับผม ตุ๊กตาตาฮักตาฮักครับ อันนี้ตัวแรกที่ผมถ่ายให้เบิ่งเว้นนี่นะครับอันนี้ตัวที่สองเบา สวนสนุก คักหลายครับหมอลำปีสอง ยังรับสมัครเจ้าภาพอีกเยอะอยู่ครับเด้อ นะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้าครับ